ที่ 7 กุมภาเนาะ ไอ้หนุ่มป้ายแดงครับ เดี๋ยวไปดูกัน ขออนุญาตครับ ขอดูใบขับขี่หน่อยรถป้ายแดงเขาไม่ให้วิ่งนะ
ครับผม
แล้วมาได้ยังไง
อ๋อมีครูดีครับ
มีครูดี
ครับมีครูดีมั่นใจ
มั่นใจนะครับมาจากไหนเนี่ย
ครับเพิ่งอ อกจากศูนย์มาด้ามาสดๆร้อนๆเลยครับ
โอ้โห
ชั่วโมงที่แล้วครับ
ออกมาชั่วโมงที่แล้ว
ครับผม
แล้วตรงดิ่งมาสนามครูเต่าเลย
ครับคิดถึงครูมากเลย
ไม่อันตรายเกินไปละหายไปตั้งหลายวัน
โอ้มั่นใจครับมั่นใจ
โอ้ยตายแล้วนะครับ
มั่นใจกับครูมากเลยก็ขับออกมาเองเลยครับ
เอาแล้ว มันยังไงกันแน่นะแล้วดูดิเดี๋ยวจะหาว่าคีโมวิ่งมากี่โล
วิ่งมา
เอาดูเป็นไม่เอาเรียนมาแล้วนะกี่กิโล
22 กิโล
22 กิโลรวมทั้งหมด 38 กิโลนะครับมาด้าป้ายแดง
ครับ ครับผม
BT 50เอาแล้วตอนเรียนไปขับรถเก๋งแล้วทำไมมามั่วอะไรขับปิกอัพเนี่ย ฮะ
มั่นใจว่าขับได้
มั่นใจว่าขับได้
เหมือนกัน ครับผม
เอาก็ตอนเรียนครูเต่าก็เรียนรถเก๋งแล้วมาขับปิกอัพได้ยังไง ฮะ
มั่นใจมั่นใจมาก
ไม่ใช่ถามว่าแล้วทำไมถึงมาขับปิกอัพหรอกก็ในเมื่อเรียนรถเก๋งอะ
เอา
ฮะ
ก็
มันขับเหมือนกันหรือมันแตกต่างกันยังไง
มันไม่แตกต่างกันครับขับเหมือนกัน
ขับรถเก๋งได้ก็ต้องขับ
พิกอัพได้เหมือนกัน
โอ้โหสุดยอดนะครับ
ครับ ครับผม
กล้า สดๆร้อนๆป้ายแดง
กำลัง
ถ่ายลง YouTube ให้ด้วย
ครับผม
อย่าลืมนะครับ 3,500 คลิปนี้ นะขอชมฝีมือหน่อยเอาไปแดดร้อนเปรี้ยงๆบ่ายโมงครับ มาด้า BT 50 7650นายกล้า
สดร้อน
พระราม 2ครับ ตอนนี้ก็เวลา 11 นาฬิกา 13 นาฬิกา 20 นาทีครับ ก็เรียน2เกียร์ครับเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดา หายเข้าซอกตึกไปแล้วนะครับก็ผู้เรียนบอกว่าครูครับ ในเมื่อผมจะขับกระบะ แล้วให้ผมเรียน ขับรถเก๋งเกียร์ธรรมดานะครับแล้วมันจะขับได้ก็ไม่แตกต่างกันนะครับถ้าคุณสามารถขับรถ เก๋งได้รถกระบะก็ขับได้ขับกระบะได้ก็รถเก๋งก็ขับได้ครับ ก็นำไปปรับใช้เพราะว่าการเหยียบคลัตช์นะครับการใช้เบรกใช้เกียร์นะครับ ใช้คันเร่ง ใช้คลัตช์ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่าเราผู้เรียนต้องนำไปปรับใช้แค่หน่อยเดียว มาสด้า2 BT 50มาสด้า BT 50เอาลงมาหน่อยสัมภาษณ์หน่อยดิโอ้โหตายแล้วลูกศิษย์ เย็นสบายบอกให้ครูเต่าตากแดดอยู่นั่นแหละนะครับ เอามาเสนอตัวหน่อยเผื่องานเข้าเขาจะได้จ้างไปเป็นพรีเซนเตอร์แล้วจะดับเครื่องทำไมเอามาลงมา
ดำหน่อยรถมันร้อนผมขับมานาน
โอ้จะเป็นร้อนอะไรวิ่งแค่22 กิโลเองนะครับเพิ่งออกจากโชว์รูมออกมาจากโชว์รูมไหนก้า
มาสด้า เขาเรียกอะไรตรงนี้
เอากาวหน่อยเอาเผื่อคนอยากเขาอยากใช้มาด้ามันดียังไง
มาสด้าตรงนี้ครับตรงบางแวกเนี่ยครับ
เอาแดดร้อนก็ไม่เกี่ยวนะครับตัวนี้ก็ให้สัมภาษณ์หมดแหละ
มาสด้าตรงนี้แหละใกล้ๆเรานี่แหละใกล้ๆกับสนามครูเต่านี่แหละครับ
ทำไมถึงเลือกมาด้า
มันไม่เหมือนใครมัน ทำทุกสิ่งให้เป็นจริงได้
นะครับมาด้าสุ่มๆแล้วทำไมไม่เอาวีโก้
โอ้วีโก้ไม่ชอบครับ
เหตุผลส่วนตัวนะครับเราไม่ได้โฆษณานะครับ
ครับผม
เป็นไงยากไหม
ไม่ยากครับไม่ยากอย่างที่คิด
ชั่วโมงที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
มีครูดีก็เลยไม่ยากอย่างที่คิด
เอาหันหน้ามามองนี้
ชั่วโมงที่ 10ครับผม
10 ชั่วโมงที่10นะครับเรียนไปแล้ว10 ชั่วโมง
ขับได้ 10 ชั่วโมงไม่ออกรถเลย
โอ้โหสุดยอดนะครับ
ก็ขับมานี่เลย
โอ้โห
ใบขับขี่ไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวเขาไปทำทีหลัง
อ้าวนะ
ท่องก่อน
นะครับใบขับขี่ไม่ใช่ว่าประเด็นนะครับ
ครับ
บางคนคิดว่าเรียนเพื่อใบขับขี่
ไปง่ายๆก่อน
มันไม่เกี่ยวนะครับที่นี่เน้นให้ขับรถได้และขับรถเป็นนะครับส่วนใบขับขี่นั้นเป็นหัวข้อที่17นะครับจะเห็นได้ว่าพอรองผบชนนะครับประกาศนโยบายนะมาตรการคุมเข้มนะครับตั้งแต่วันที่1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยดีเดย์นะครับ โทษที่เบานะครับที่ลำดับ สำหรับผู้ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามระเบียบนะครับ วินัยจราจรนะครับ เบาที่สุดข้อหาเบาที่สุดคือไม่พกพาใบอนุญาตขับขี่นะครับอยู่ลำดับที่17นะครับนโยบายนี่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ส่วนลำดับที่1นั้นเป็นเรื่องของการแข่งรถนะครับบนท้องถนน นะครับมาเรียนที่นี่ก็จะได้เรื่องความรู้นะครับ เน้นให้ขับได้นะครับขับอย่างมั่นใจปลอดภัยและถูกกฎนั่นคือนโยบายนั่นคือสโลแกนของพีรัชสอนขับรถยนต์นะครับ
หาง่ายครับ มาสนามใหญ่ ขับสะดวกสบาย
เอาพูดไปเอา
ครับพูดแค่นั้นนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปเทสสนามข้างบนให้ดูสักพักก่อน
เอานะครับอันนี้แล้ว
ครับผม
warm up อยู่นะครับคุณกล้านะครับ กล้ามัดด้านะครับ ขับได้นะกล้านะ
ได้ครับ
โอ้โหเสียงด้วยความมั่นใจแล้วอย่าลืมวันที่ 23
ดูรถไว้ก่อนดูทะเบียนด้วย
นะครับ เอาเบียร์ไปทำอะไร
ซื้อหวยครับ
โอ้ยมันจะไปออกได้ยังไง50หวยเขาล็อกอ่ะ ก็ไม่แน่นะครับมี650เอาเชิญเชิญเชิญ